ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งนิยายกับบทประพันธ์ของไรท์เตอร์ชานมหรือนามปากกาดวงดาวในเงาจันทร์เรื่องเขียนร้ายให้กลายเป็นรักตอนที่สิบสี่ตระกูลหยางตระกูลหยิน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านทุกครั้ง เนื้อหาทั้งหมดเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนห้ามกระทำตามหรือลอกเลียนแบบเด็ดขาด ไม่มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของศิลปินท่านใดและไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินท่านใดเสียหาย เนื้อหาทั้งหมดเหมาะกับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป หนึ่งปีต่อมาปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีอาณาจักรตระกูลหยางกรุงเทพประเทศไทย คฤหาสน์ขนาดใหญ่มหึมาหรือที่น้องใจใดได้กล่าวขานว่านี่คือพระราชวังแน่ๆตั้งอยู่ในพื้นที่ เจ็ดจุดเก้า ไร่คฤหาสน์แห่งนี้ถูกรีโนเวทใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยแต่ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นตระกูลใหญ่ของคนเชื้อสายจีนอยู่เจ้าสัวนัดแบ่งโซนให้ผู้อาศัยได้อยู่อาศัยอย่างเป็นส่วนตัวเปรียบดังมีคฤหาสน์อีกมากกว่า ยี่สิบ หลังในคฤหาสน์หลังใหญ่มหึมาแห่งนี้ด้วยห้องรับรองถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ห้องมูลค่าโดยรวมที่เคยมีรายการดังของโลกได้เข้ามาประเมินไว้เมื่อ สิบ ปีก่อนหน้านี้คือ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท และในขณะนี้เจ้าสัวนัดได้เพิ่มป้ายหน้าประตูรั้วขนาดใหญ่ว่าบ้านตระกูลหยางและบ้านตระกูลหยินตระกูลหยางคือตระกูลเดิมของเจ้าสัวนัดส่วนตระกูลหยินคือตระกูลของสะใภ้ใหญ่หรือนายหญิงใหญ่ณปัจจุบันหรือหยินฉายฉาย ครอบครัวเดิมของเจ้าสัวนัทมีเพียงลูกพี่ลูกน้องของเจ้าสัวนัทอีกตระกูลหนึ่งซึ่งก็เป็นตระกูลใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนี้เช่นกันแต่สมาชิกในครอบครัวจริงๆที่หลงเหลืออยู่มีเพียงเจ้าสัวนัทและลูกสาวที่กลายเป็นลูกชายแล้วคือบอสน้ำพราวและในตอนนี้เจ้าสัวนัทได้รวมครอบครัวของสะใภ้ใหญ่ให้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแต่ป้ากับม้าของหยินฉายฉายไม่ได้เดินทางมาอยู่อาศัยด้วยเพราะชินกับความเป็นอยู่ที่ภาคอีสานแล้วด้วยเพราะอายุมากแล้วและไม่ได้ลำบากอะไรเลยมีครอบครัวของน้องชายคนสุดท้องเป็นผู้ดูแลเป็นอย่าง ดีซึ่งเจ้าสัวนัทและครอบครัวได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วเพราะอยากพาเด็กๆไปเยี่ยมให้กำลังใจคนแก่ที่กำลังเข้าผ่าตัดด่วนในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาและความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลเป็นไปด้วยดี พี่จินและครอบครัวเป็นผู้ดูแลอาณาจักรริญญาชายฉายที่เขาใหญ่โดยปรับปรุงเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่มีฟาร์มวัวฟาร์มแพะและไร่องุ่นที่กำลังผลิตออกออกผล plan ต่อไปของพี่จินและเจ้าสัวคือโรงงานผลิตไวน์แต่พี่จินและครอบครัวก็ต้องย้ายติดตามมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพด้วยเพราะพี่จินคือมือขวาของเจ้าสัวไปแล้ว ส่วนพี่ดาวันรับผิดชอบทุกส่วนงานในบ้านร่วมกับพี่สมรโดยมีพี่แม่บ้านและพี่เลี้ยงเด็กรวมถึงคนสวนคนขับรถอีกหกสิบชีวิตนี่ยังไม่รวมกับจำนวนพี่บอดี้การ์ดทั้งหมดและน้องเจไดซึ่งในตอนนี้ได้ศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วน้องอยู่หอพักในมหาลัยแต่จะเดินทางกลับมาที่บ้านในช่วงวันหยุด ในขณะที่บอสน้ำพราวยังคงต้องพักฟื้นไปด้วยและทำงานไปด้วยครอบครัวของชายชายก็ได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นพี่จินได้เข้ารับตำแหน่งผู้บริหารสำคัญอีกคนหนึ่งในทุกกลุ่มบริษัทของเจ้าสัว ส่วนชายชายเธอเข้าไปดำรงตำแหน่งรองประธานบริษัทรองจากตำแหน่งของสามีของเธอซึ่งเป็นประธานบริษัทส่วนเจ้าสัวดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโสของทุกกลุ่มธุรกิจ และในตอนนี้ได้มีฉายาในวงการธุรกิจและพนักงานทั้งหมดในบริษัทแล้วบอสน้ำพราวคือนายใหญ่บอสชายฉายคือนายหญิงใหญ่ส่วนบอสจินคือนายน้อย หลังจากที่ฝ่าวิกฤตการตกเป็นจำเลยสังคมมาเมื่อแปดเดือนก่อนเจ้าสัวนัดจัดการแถลงข่าวใหญ่เปิดตัวผู้บริหารใหม่อย่างเป็นทางการและเปิดตัวบุคคลในครอบครัวดังกล่าวอย่างเป็นทางการด้วยและทั้งหมดก็ตกเป็นกระแสใหญ่อยู่สักพักจนณตอนนี้ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วถึงจะยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเพราะชายชายยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับความไม่เหมาะสมทั้งหมดในส่วนการศึกษาและ background ของเธอสังคมพอรับได้เพราะเธอคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยินชายฉาย แต่หน้าตาและรูปร่างถือว่าไม่คู่ควรกับสามีเลยเธอเตี้ยเกินไปตัวเล็กเกินไปแก่เกินไปและอีกหลายๆอย่างเพราะในปีนี้เธอมีอายุย่าง สี่สิบเจ็ด ปีแล้วส่วนสามีเพิ่งจะย่าง ยี่สิบสาม ปีเองเธอได้ฉายาในวงการว่าเมียรุ่นแม่เมียหรือแม่และกระแสสังคมยังคงเชื่อว่าเธอคือภรรยาของเจ้าสัวด้วยอยู่ดีเพราะไม่อย่างนั้นเธอจะประสบความสำเร็จและได้ออกมามีตำแหน่งสำคัญถึงขนาดนี้เหรอและสำหรับเรื่องข่าวพวกนี้ทุกคนในครอบครัวไม่ได้มีความวิตกกังวลใดๆแล้วเพราะชายฉายเธอกล่าวว่าถ้าเธอไม่เครียดก็อย่าได้เครียดเลยมันเสียเวลาชีวิต สำหรับอาการณปัจจุบันของบอสน้ำพราวหรือนายใหญ่เขายังคงต้องใช้รถเข็นหรือวีลแชร์แทนขาเพราะเขายังไม่สามารถเดินได้โดยได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากภรรยาตัวจิ๋วคนเดิมบอสน้ำเดินทางมาทำงานทุกวันหลังจากที่ขาและเข่าเริ่มใช้งานได้อย่างปกติและความถี่ของการกายภาพที่ต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลลดลงเพราะสามารถทำเองได้ที่บ้านแล้วหรือเมื่อในสี่เดือนก่อนสวนก่อนหน้านั้นคนที่ทำงานหนักไปพร้อมๆกับที่ต้องกลับไปดูแลสามีและลูกๆคือบอสชายหรือนายหญิงใหญ่แต่ที่จริงจะใช้คำว่ารีบกลับไปดูแลลูกก็ไม่ได้เพราะเธอกระเตงลูกไปทำงานด้วยในทุกวันเพราะเธอยังคงให้ลูกๆดื่มนมของเธอและใช้นมอื่นๆที่มีประโยชน์เสริมเข้าไปอีกเธอตั้งใจจะให้ลูกๆดื่มนมของเธอให้ได้นานที่สุดเพราะเธอใช้ศาสตร์การเลี้ยงลูกที่ผสมผสานมาจากหลายๆประเทศและมีงานวิจัยสนับสนุนมากมายว่านมแม่มีประโยชน์มากมายแค่ไหนและสามารถดื่มได้ถึงอายุกี่ขวบซึ่งก็คือ หกถึงเจ็ด ขวบ ถึงจะเป็นการปั๊มนมและให้เด็กๆดื่มเองแต่เด็กๆเพิ่งจะ หนึ่งจุดเก้า ขวบและ หนึ่งจุดสอง ขวบเด็กๆยังคงติดหมาม้าแจและหมาม้าเองก็ติดลูกและในห้องทำงานของประธานบริษัทก็ได้เพิ่มมุมทำงานของรองประธานบริษัทไปด้วยหลังจากที่ต่อเติมห้องนอนส่วนตัวไปแล้ว ห้องนั้นได้กลายเป็นห้องของเด็กๆและพี่เลี้ยงไปโดยปริยายเด็กๆไปทำงานด้วยในฐานะผู้บริหารตัวจิ๋ว และในวันนี้เจ้าสัวนัดขอให้ทุกคนหยุดพักผ่อนที่บ้านเพราะท่านมีเรื่องสำคัญจะปรึกษาและเห็นว่าหนูน้อยดารินอน่าไม่ค่อยสบายเพราะเป็นหวัดเจ้าสัวกลัวสะใภ้ทำงานไม่สะดวกเพราะเธอก็จะกังวลและห่วงลูกจึงขอให้พักและทำงานที่บ้านสักหนึ่งสองวันโดยให้บอสจินไปดูแลที่บริษัทคนเดียวก่อน เจ้าสัวนัดนั่งรอลูกๆอยู่ที่ห้องรับรองเล็กในโซนส่วนตัวของตัวเองเป็นห้องที่ท่านนั่งเล่นและทำงานไปด้วยเลยเวลานี้เป็นเวลาจิบน้ำชาเจ้าสัวโทรไปชวนลูกและลูกสะใภ้ให้มาจิบชาเป็นเพื่อนหน่อยและน้ำพราวก็ขับวีลแชร์นำมาก่อนเพราะชายชายกำลังให้นมลูกคนสุดท้องอยู่
ถามภรรยายังขามเรื่องนั้นให้ปายัง
น้ำพราว เออ ยังเลยป๊า แต่เธออายุเยอะแล้วนะ เธอจะไหวหรอ
ก็เพราะอย่างนี้ไงแล้วเห็นไหมว่าป้าอโดดเดี่ยวแค่ไหนตอนนั้นมาจากเมืองจีนกันทั้งหมด สิบสอง คนแต่ก็ล้มหายตายจากกันจนเหลือแค่สองคนและก็เหลือแค่ป้ากับแปะและสุดท้ายก็เหลือแค่ป้ากับแกเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เธอจะมาละหรือเด็กๆงอแงอีก
มาแล้วจะมาแล้ว
ชายชายมาพร้อมกับถาดอาหารและถุงของกล่องขนมที่หิ้วติดมือมาด้วย เธอนำขนมที่ทำเองและผลไม้มาเพิ่มให้กับป๊าและสามี มีทั้งที่จัดใส่จานแล้วและบรรจุในกล่องเพื่อเอามาฝากป๊าอีกด้วย ถึงจะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ช่างอยู่ห่างกันจนบางทีจะได้เจอกันเพียงแค่เวลาร่วมโต๊ะรับประทานอาหารเท่านั้น หรือช่วงที่ป๊าเดินไปหาเด็กๆ ไม่ก็เจออีกทีที่บริษัทเลย เธอทำแบบนี้อยู่ประจำ เพราะครอบครัวนี้จะไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของกันและกันเลย
เออป้าคะมีอะไรนะคะพอดีเจ้าตัวเล็กไม่ยอมวางมือที่กำคอเสื้อหมาม้าเลยน้องห่วงมาม่ากับพี่พี่แฝดนะคะกว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็เลยช้า
หือหือแล้วมันที่ห่วงเหมือนใครเนี่ยป้ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะ
น้ำพราว เหมือนหม่าม้านั่นแหละ เพราะกินนมหม่าม้าดิ
แน่เข้าไปขี้หวงตอนไหนหรอกป้าถ้าเอาเรื่องป้าดีกว่าค่ะ
<laughs> ป๊านัด อ้อ ป๊าอยากมีหลานเพิ่ม ชายไหวไหม
ฮึมคงต้องปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะใช้หน้าไม่ติดหรอกแต่จะเสียงดังลั่นบ้านเลยนะทีนี้นะหือหือ
ฮึมเอาจริงเหรอมามาไหวนะป้าเขาจะเอาแฝดอีกนะ
ฮีป้ายังไม่ได้พูดเลยนะว่าต้องแฝด
ตกลงใครร้ายสุดบอสน้ำค่ะผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ก็ถ้าจะท้องอีกก็เอาให้คุ้มเลยไงแต่ต้องถามคุณหมอก่อนนะครับ
มันร้ายจริงๆนะป้านัดไม่เกี่ยวนะทีนี้ป้าขอแค่หลานเพิ่มแต่มันขอเบิ้ลอะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึฮึฮึเดี๋ยวขอไปคุยกับคุณหมอก่อนค่ะตัวชายไปได้ห่วงตัวเองหรอกแต่กลัวลูกไม่สมบูรณ์อ่ะเพราะชายแก่แล้วนะ
ที่ยังถึงอายุจะไปไวแต่หมาม้ายังเสียอยู่เนาะป้าเนาะ
ป๊านัด จริง มีแต่แกเนี่ยที่จะแก่แซงเมียแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ายิมเลยไม่ได้แล้วเดี๋ยวเมียแอบมีเด็กอะฮ่าฮ่าฮ่า
มันน่าหยิกจริงๆนะป้าแล้วก็นี่แหละคนที่บอกว่าไม่ได้ขี้หวงอะแต่เช็คเมียตลอดและต้องรายงานตัวตลอดเลยหึ หึ
ไอเสือที่กลายเป็นหมาจ่องห้าห้าห้า
ว่าไม่เถียงฮ่าฮ่าฮ่าก็ดูเมียดิมันน่าวงไม่ละหึหึ
งั้นชายจะไปก่อนนะคะเพราะต้องไปห้ามศึกฟันน้ำนมอาเจ้าตัวเล็กชอบกัดพี่ๆชายต้องไปอบรมน้องใหม่แล้วหมูนี้เอาแต่ใจซะด้วยนะ
ไปสิเดี๋ยวป้าของคุยกับสามีเราอีกหน่อยนะเดี๋ยวจะพาไปส่งเอง
ค่ะป้าส่วนป๊าป๊าขากินเยอะๆนะคะเห็นบ่นว่าเขาไม่มีเวลาทำให้อันนี้ไงกินเยอะๆเลย
โอเคครับจะกินเยอะๆเลยเครปเค้กด้วยหอมในตำนานหึหึ
ใช่ใช่ นิสัยป๊าป๊าหยุดเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ฮ่าฮ่าฮ่าไอเสือฮ่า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 
ปานัทถึงกับขำลั่นเพราะน้ำพราวได้เคยเล่าให้ฟังแล้วในตอนนั้นน้ำพราวที่ไปเจอภรรยาในวันแรกเขาซื้อขนมนี้ไปฝากเธอและได้ทำการข่มเหงรังแกเธอจนเธอได้ตกเป็นภรรยาของตัวเองตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เขาขอบคุณขนมนี้อยู่เสมอและร้องขอให้ภรรยาทำให้กินอยู่บ่อยๆและขนมนี้ก็กลายเป็นเมนูโปรดสำหรับทุกคนในบ้านกินไปแซวชายฉายไปตามฉบับของครอบครัวขี้แกล้งขี้แซวซึ่งนำทีมโดยน้ำพราวพ่อบ้านใจกล้า สิบนาทีต่อมายังคงอยู่ที่ห้องเดิม พี่สมรเข้ามารายงานและแจ้งข่าวตามปกติต่อเจ้าสัวเธอจะรายงานเป็นรายสัปดาห์และรายเดือนโดยจะรายงานเฉพาะวันที่เจ้าสัวอยู่ที่บ้านแต่สำหรับวันนี้มีกรณีพิเศษเพิ่มเพราะได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาขอสมัครเป็นคนสวนหรือคนขับรถก็ได้เพราะเขาสามารถทำได้ทั้งหมดและสาเหตุที่เขาตกงานก็เพราะว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุจนทำให้ใบหน้าเสียโฉมใบหน้าครึ่งฝั่งขวาเป็นรอยแผลเป็นขนาดใหญ่จากการเคยถูกไฟคลอกเขาชื่อนายคมสันอายุ ยี่สิบเก้า ปีรูปร่างสันทัดดีพี่สมรเห็นว่าเขาน่าสงสารและดูซื่อๆเลยจะมาขอให้เจ้าสัวและนายใหญ่ช่วยพิจารณาไอ ห่อหน่อยเพราะปกติพนักงานในบ้านหลังนี้เป็นนอพนักงานที่ผ่านระบบมาจากฝ่ายทรัพยากรบุกและจากบิรังสัตว์ของท่านเจ้าสัวมีเพียงงอนายคนนี้ที่มาขอสมัครกับพี่รปภหน้าบ้านและปกติพี่รปภจะไม่ได้นำมาพูดถึงหรือนำมาเสนอกับพี่สมรเลยแต่นายคนนี้ได้เข้ามาขอสมัครถึงสามครั้งแล้วเพราะเขาแจ้งว่าไม่มีที่ไหนรับเขาเข้าทำงานเลยเขากำลังลำบากมากๆเจ้าสัวได้ยินเรื่องราวดังกล่าวก็รู้สึกสงสารแต่การจะรับคนแปลกหน้าเข้ามาทำงานในบ้านมันเป็นนอเรื่องที่ต้องใส่ใจและต้องแบ่งคนอื่นมาฝึกฝนและมาควบคุมดูแลอีกมันจะเสียเวลาและเสี่ยงต่ออันตรายที่ไม่คาดคิดที่อาจจะจะเกิดขึ้นได้บอสน้ำพราวจึงให้ความเห็นว่าแต่ถ้าจะรับก็ให้ไปทำงานสวนในโซนด้านหลังให้ไกลออกไปจากส่วนของคฤหาสน์ก่อนและก็ให้อยู่ในสายตาของพี่ๆคนอื่นตลอดให้พักอยู่กับคนอื่นด้วยถึงจะแยกห้องแต่ให้อยู่ในสายตาคนที่ดูแลได้ตลอดแบบไม่อึดอัดและบอกเขาไปว่าขอทดลองงานอย่างน้อยสามเดือนถ้าผ่านถึงจะบรรจุเข้าเอ เป็นพนักงานประจำและพี่สมรก็รีบไปจัดการทุกอย่างตามที่เจ้านายสั่ง ในขณะเดียวกันประเทศอังกฤษห้องของดาเล่บ้านพักส่วนตัวของบอสรันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ดาเล่มีสามีคนใหม่ตั้งแต่สิบเดือนที่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นเพียงแค่คู่นอนเอาไว้คลายเหงาเธอกอดก่ายกับสามีอย่างมีความสุขหลังจากที่ได้จบบทรักอันร้อนแรงไปแล้วและสามีของเธอคือหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษอายุ ยี่สิบแปด ปีชื่อหม่อมหลวงโรเจอร์เขาเป็นบุตรชายของรองศาสตราจารย์ดรมมรเรือวแหวนไกรวิทย์อาจารย์ในมหาวิทยาลัยชื่อดังในอังกฤษที่ได้มาศึกษาต่อที่นี่และพบรักกับทายาทนักธุรกิจผู้ดีชาวอังกฤษหรือคุณหม่อมรสคุณแม่ของหม่อมหลวงโรเจอร์ ซึ่งสามีคนนี้บอสรันเป็นผู้เลือกเฟ้นและคัดเลือกมาเองกับมือบอสรันที่ยังคงบอกขายบริษัทกับเจ้าสัวนัดได้ไม่สำเร็จเขายัดงอคงแอบเดินทางกลับไปดูงานอย่างเป็นความลับที่เมืองไทยส่วนบอสน้ำพราวได้แต่งตั้งบุคคลอื่นให้เข้าไปบริหารงานแทนตั้งแต่ตอนต้นแล้วเพราะไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องอีกเพราะทางบอสรันและดาเล่ต่างก็เงียบและไม่ยอมติดต่อกลับไป เลยในขณะที่บอสน้ำพระราวก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ายังคงรอให้ภรรยาคนนี้กลับไปใช้ชีวิตด้วยกันเสมอเพราะลูกก็ยังคงต้องการอ้อมกอดจากคุณหมามิดาเล่อยู่แต่บอสรันและดาเล่ไม่ได้สนใจ จะและทำเป็นเพิกเฉยต่อเรื่องราวทั้งหมด บอสรันที่ขอสินสอดจากฝั่งของคุณหม่อมรสเป็นเงินสดหนึ่งร้อยล้านบาทและขอหุ้นส่วนบริษัทพร้อมตำแหน่งผู้บริหารให้กับตัวเองพร้อมกับลูกสาวซึ่งคุณหม่อมรสที่ไม่เคยขัดใจลูกชายเพียงคนเดียวได้ก็ต้องยอมมาจำนนและทำตามในทุกเงื่อนไขและการแต่งงานก็เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศอังกฤษแต่ไม่ได้จัดงานให้ยิ่งใหญ่หรือเอิกเลิกเลยเพราะดาเล่เธอไม่ต้องการเพราะเธอยังคงรอเวลาให้ลูกที่อยู่เมืองไทยเติบโตแล้วค่อยจะกลับไปจัดการทวงสิทธิ์ความเป็นแม่และสิทธิ์อื่นนอนอที่จะได้ตามมาอีก เธอจึงขอแต่งแบบเงียบๆและไม่ขอออกสื่อใดๆเด็ดขาด หม่อมหลวงโรเจอร์ชายหนุ่มที่ได้ชื่อว่าเจ้าชู้ที่สุดในรุ่นเขาเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงในบริษัทของครอบครัวตัวเองคุณชายโรเจอร์มีสาวๆในสต็อกจำนวนมากแต่ไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานเลยแต่พอมาเจอดาเล่เขากลับตกหลุมรักเธอและก็มีสัมพันธ์สวัสดิ์กันตั้งแต่วันแรกที่พบเจอในทันทีทั้งคู่นอนกอดก่ายกันอยู่สามวันสามคืนติดก่อนที่จะกลับมาที่บ้านและบอกให้บอสดดรันคุยเรื่องสินสอดได้เลยและทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเพราะคุณชายโรเจอร์หลงเสน่ห์ภรรยาคนนี้อย่างหนักพวกเขาคือคู่ของคนที่มีศีลเสมอกันมาเจอกันไรเตอร์ก็ได้แต่ภาวนาไห ข้อความรักครั้งนี้ของพวกเขาจงราบรื่นและมีแต่ความสุขด้วยเถิด
ดาเล่ค่อยๆลืมตาขึ้นในอ้อมกอดของสามี เธอรู้สึกกระหายน้ำจึงตื่นในกลางดึกอีกครั้ง เธอค่อยๆลุกขึ้นและเดินออกไปนอกห้อง ในขณะที่คุณชายโรเจอร์ยังคงหลับสนิทเช่นเคย ทั้งคู่ยังคงใช้ชีวิตที่บ้านหลังนี้เพราะดาเล่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่กับครอบครัวของเขา ดาเล่ให้เหตุผลว่า เธออยากใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนตัวกับแค่สามีที่เธอรัก เพราะคุณพ่อก็งานยุ่งและเดินทางบ่อย และเธอยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตในแบบฉบับแม่บ้านหรือคุณภรรยาแบบนั้น เธอขอให้สามีมาอยู่กับเธอแบบนี้ไปก่อน และถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยย้ายไปอาศัยตามที่แม่สามีต้องการ เพราะอยู่ที่นี่ก็สุขสบายดี เธอมีพี่ๆแม่บ้านคอยดูแลอำนวยความสะดวกอยู่ตลอด แต่เหตุผลสำคัญคือ เธอยังคงติดใจการใช้ชีวิตแบบสาวปาร์ตี้อยู่ แล้วถ้าจะรีบย้ายเข้าบ้านสามีไปแบบนั้น เธอคงจะต้องอดเป็นสาวปาร์ตี้ไปโดยปริยาย ซึ่งเธอยังไม่พร้อมจริงๆ รวมถึงเรื่องลูกด้วย เธอยังไม่พร้อมท้องในตอนนี้ ซึ่งสามีก็ยอมรับได้ เพราะเธอเพิ่งจะอายุย่าง ยี่สิบเอ็ด ปีเอง ส่วนเรื่องลูกคนเดิมที่เมืองไทย เธอบอกว่ามันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต เธอจึงอยากมีลูกเมื่อพร้อมจริงๆ และสามีก็ตามใจทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะขัดใจคุณพ่อคุณแม่ของสามี แต่ดาเล่ก็ไม่ได้สนใจเลย เพราะเขาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ก่อน และพอเดินกลับเข้ามาในห้อง ดาเล่ที่มีความต้องการเรื่องบนเตียงอยู่เสมอและตามใจตัวเองอยู่เสมอเช่นกัน เธอค่อยๆเปิดผ้าห่มที่คลุมกายสามีขึ้น และก็ก้มลงจัดการเริ่มออรัลเซ็กให้สามีทันที เธอต้องการมันอีกแล้ว วันต่อมาประเทศไทย อาณาจักรตระกูลหยาง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที สวนธรรมชาติรอบๆบ้าน ป้าป้าน้ำพราวชวนภรรยาและลูกๆให้ออกมาเดินเล่นที่สนามหญ้า น้ำพราวกำลังฝึกเดินด้วยการใช้ไม้พยุงเดิน เขาค่อยๆลุกขึ้นยืนโดยมีภรรยาตัวจิ๋วและพี่พยาบาลส่วนตัวคอยช่วยอยู่ตลอด เพราะน้ำพราวพอเป็นผู้ชายและหมั่นเข้ายิมก็ได้มีร่างกายที่ล่ำสันและกำยำขึ้น และร่างกายเป็นผู้ชายแบบเต็มตัวแล้ว ด้วยความสูงเดิมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรด้วย มันจึงทำให้เขามีหุ่นที่เป็นหนุ่มหล่อล่ำและสุขภาพดี เหลือเพียงแค่เดินให้ได้เป็นปกติและแข็งแรงขึ้น ส่วนเหล็กยังคงต้องให้อยู่ในขาไปก่อนเหมือนกันกับภรรยาตัวจิ๋วของเขาที่ยังคงไม่ได้ผ่าตัดเอาเหล็กออกเลย
เดี๋ยวพอป๊าป๊าเดินคล่องจะหิ้วหมาม่าตัวปลิวเลยคอยดู
จะคอยดูค่ะแต่ไม่ต้องก็ได้มั้งเพราะเดี๋ยวต้องไปทำเบบีแล้วไหมคะไม่ต้องมาหิ้วเลยนะกลัวอะ
น้ำพราว ฮ่าฮ่าฮ่า จะอุ้มให้ปลิวแล้วร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คอยดู
ไว้อย่านะแล้วก็เดินไปเลยนะขี้โมนักนี้หือหือ
พี่มิ้นพี่พยาบาลถึงกับหัวเราะและขำในความขี้แกล้งกันของสามีภรรยาคู่นี้และตั้งแต่มาทำงานที่นี่ยังไม่เคยเห็นว่าสองคนนี้จะทะเลาะกันเลยมีเพียงการงอนง้อเล็กๆน้อยๆที่สามีคนที่มีอายุอ่อนกว่าภรรยานั้นชอบงอนและให้ภรรยาง้อแบบโออยู่บ่อยๆในช่วงก่อนหน้านี้ที่สามีต้องรอคอยการกลับมาของภรรยาและลูกๆที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านเหตุด้วยเพราะชายชายพอได้รับมอบหมายในตำแหน่งงานเธอก็ต้องออกไปจัดการด้วยตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางเสียก่อนเพราะไม่อยากให้พนักงานและผู้บริหารอื่นๆมองว่าเป็นเด็กเส้นเป็นสะใภ้แล้วจะทำตา ว่าอย่างไรก็ได้เธอทุ่มเทกระเตงลูกๆไปทำงานทุกวันวันหยุดก็ไปเพราะเธอไม่เคยสนใจว่าจะหยุดหรือไม่สนใจแค่ว่างานมันคืบหน้าและก้าวหน้าไปมากน้อยเพียงใดแล้วและก็รีบกลับมาช่วยทำกายภาพให้สามีต่อที่บ้านส่วนสามีก็ไม่ค่อยมีสมาธินักเพราะรู้สึกทั้งห่วงและห่วงภรรยาอย่างหนักน้ำพราวจะร้องขอการวิดีโอคอลตลอดทั้งวันถึงจะไม่ได้พูดคุยกันแต่ขอให้ได้เห็นความเป็นไปของภรรยาทั้งหมดก็พอ เขาทำแบบนี้ทุกวันในขณะที่ตัวเองก็ได้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพอภรรยากลับมาก็จะแกล้งงอนและต้องรีบให้ภรรยามาง้อด้วยนะรวมทั้งลูกๆด้วย ต้องมาโอบป๊าป๊าก่อนถึงจะไปทำกิจอย่างอื่นต่อได้แต่ส่วนใหญ่เด็กๆจะง้อด้วยท่านอนกรนและอ้าปวกหวอเพราะพอขึ้นรถเด็กๆก็หลับแล้วพี่มิ้นยังคงจำได้ในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่วนพี่ดาหวันพี่แพรพี่พลอยยังคงเฝ้าติดตามดูแลเด็กๆทั้งสามอยู่ตลอดพี่ดาหวันอาจจะแวบไปแวบมาบ้างเพราะต้องช่วยงานส่วนอื่นของพี่สมรด้วยรวมทั้งดูแลสามีหรือบอสจินด้วยพี่เลี้ยงเด็กหลักจึงเป็นพี่แพรและพี่พลอยซึ่งงอจะหนักแค่ช่วงกลางวันเพราะพอตกเย็นหม่าม่าชายชายรับจบเองทั้งหมดเพราะเด็กๆเข้านอนเร็วขึ้นจะมีตื่นกลางดึกแค่บางคืนซึ่งก็แค่ครั้งเดียวและก็นอนยาวๆจนถึงเช้าเลยและจะไปตื่นอีกทีตอนถึงบริษัทแล้วเพราะชายฉายและน้ำพราวนิยมออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อหลีกเลี่ยงรถที่ติดหนักบนทางด่วนซึ่งกา และสัญจรไปมาไม่ได้ลำบากมากอย่างเช่นชีวิตชาวกรุงคนอื่นนักเพราะโชคดีที่ทางด่วนอยู่ใกล้บ้านและใกล้ถนนทางเข้าบริษัทการเดินทางจึงสะดวก แต่แค่สองสามีภรรยาคู่นี้เป็นคนขยันและสู้งานส่วนเด็กๆก็หลับยาวๆจากบ้านจนถึงบริษัทเลยและพี่แพรพี่พลอยจากที่เคยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเป็นนักศึกษาพยาบาลและผ่านการแต่งงานและอกหักมาทั้งคู่แต่ยังไม่มีลูกทั้งสองคนได้ตกลงคบหาเป็นแฟนกันและใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของชายชายมาโดยตลอด ส่วนชายชายก็ชวนให้หนึ่งในสองคนนี้ว่าให้ท้องเป็นเพื่อนเธอหน่อย ซึ่งในการทำเบบีครั้งนี้พี่แพรได้ตัดสินใจที่จะท้องไปพร้อมๆกับเจ้านายด้วยเลยแต่ขอเป็นท้องเดี่ยวเพราะขอมีลูกคนเดียวก็พอแล้ว ส่วนคุณหนูน้อยๆทั้งสามนั้นพี่ฉลามและพี่ชาญใช้แฝดยักษ์ย้ายในตำนานและก็ยังคงเป็นเด็กที่โตเกินวัยและเกินมาตรฐานอยู่ปกติเด็กวัย หนึ่งจุดเก้า ขวบจะไม่มีส่วนสูงและน้ำหนักที่โตวัยขนาดนี้แต่ทั้งคู่มีส่วนสูงและน้ำหนักในช่วงของเด็กวัยสามขวบแล้วด้วยส่วนสูงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรเท่ากันและน้ำหนักยี่สิบแปดกิโลกรัมเท่ากันแฝดยักษ์ย้ายยังไงก็ยังคงแฝดยักษ์ย้ายอย่างนั้นเป็นอาตีอาหมวยที่สุขภาพดีผิวพรรณดีฉลาดและดื้อเกินวัยเด็กๆยังคงใช้ภาษาทั้งหกอย่างปกติถึงจะย้ายมาอยู่เมืองไทยแต่มาม่าก็ยังคงให้พูดคุยและเรียนรู้ทั้งหกภาษาเหมือนเดิม ส่วนอีกสองภาษาที่จะเพิ่มน้ำพราวได้เบรกเอาไว้ก่อนเพราะเกรงว่าลูกจะเครียดจนเกินไปเพราะหกภาษามันก็เยอะมากแล้วแต่ชายชายขอเพิ่มอีกหนึ่งคือภาษาเกาหลีเพราะมันก็ใกล้เคียงกันกับภาษาจีนและญี่ปุ่นในความคิดของเธอและตอนนี้เด็กๆก็เริ่มเรียนรู้ภาษาเกาหลีเพิ่มแล้วและมันก็เหมาะกับเด็กๆมากๆเพราะแฟนคลับได้ตั้งฉายาให้ว่าหมวยตีเกาหลีเพราะหน้าตาและผิวพรรณน้องออกไปทางเกาหลีญี่ปุ่นมากกว่าจีนและไทยและนิสัยส่วนตัวที่มีความคล้ายคลึงกับหม่าม้าและป่าป๊านั้นอาตีพี่ฉลามจะออกแนวบูบูและบ้าพลังแต่อบอุ่นเหมือนป่าป๊าน้ำพราวเลยส่วนอาหมวยพี่ชานชัยจะออกแนวใจดีมีเมตตารักสัตว์เหมือนหม่าม้าชายชายแถมยังรักน้องสาวตัวเล็กสุดๆใครๆก็ห้ามดุห้ามว่าน้องเด็ดขาดถึงแม้ว่าน้องจะกัดแขนพี่สาวจนเขียวช้ำก็ตามและถึงแม้ว่าพี่สาวจะร้องไห้จ้าเพราะความเจ็บปวดแต่ก็จะหันไปกอดน้องเอาไว้เพราะกลัวว่าน้องจะตกใจและสุดท้ายน้องสาวก็ร้องจ้าตามอมอกันไปเพราะตกใจจริงๆแถมกลัวความผิดด้วยเพราะคงจะโดนหม่ามาดุและทำโทษแน่ๆซึ่งหม่าม้าก็ทำจริงๆน้องดารินหน้าในตอนนี้วัย หนึ่งจุดสอง ขวบแล้วด้วยอานุภาพของน้ำนมของหม่าม้าชายฉายทำให้น้องก็เป็นเด็กที่ตัวโตเกินวะ ใหญ่เช่นกันน้องมีน้ำหนักและส่วนสูงอยู่ในช่วงเกินวัยของเด็กสองขวบคือหนัก สิบแปด กิโลกรัมและสูง เก้าสิบ เซนติเมตร เติบโตมาไล่ๆใกล้เคียงพี่พี่สาวน้อยหน้าคมตาโตเด็กลูกเสี้ยวหน้าลูกครึ่งฝรั่งน้องเป็นอาหมวยหน้าฝรั่งดารินหน้าเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิตตักลมโตขนตายาวและงอนแต่ยังคงขี้วีนและเอาแต่ใจมากๆนี่ถือว่าดีขึ้นแล้วนะเพราะเมื่อก่อนหนักกว่านี้อีกแต่มาม่าก็เลี้ยงด้วยความรักและใจเย็นมากๆเพราะก็เข้าใจได้ว่าตอนที่ดาเล่ตั้งท้องเธอคงจะขี้วีนขั้นสุดเช่นกันมันจึงหล่อหลอมมาพร้อมกับลูกสาวตัวน้อยคนนี้ก่อนหน้านี้เด็กน้อยจะหน้าตึงตลอดแต่หม่าม้าก็พยายามจนสำเร็จเด็กน้อยสดใสและร่าเริงสมวัยแล้วถึงแม้จะเอาแต่ใจมาก แต่ทุกคนก็ยังคงพยายามหล่อหลอมดารินหน้าให้เป็นเด็กที่น่ารักอยู่ตลอดและสามแสบก็กำลังวิ่งเล่นและหยอกล้อกันตามปกติอยู่บริเวณสนามหญ้าใกล้ๆบริเวณที่ป๊าป๊ากำลังหัดเดินอยู่สามแสบมีจักรยานสามล้อส่วนตัวและกำลังบังคับขับเคลื่อนกันภายใต้การดูแลของพี่เลี้ยงทั้งสามและสามแสบต่างก็ส่งเสียงหัวเราะเสียงดังอย่างสนุกสนาน และในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนใจและจดจ่อในสิ่งที่ตนเองกำลังทำอยู่นั้นก็ได้มีสายตาของบุคคลหนึ่งที่ได้เฝ้าองค์ดูอยู่ตลอดถึงจะดูจากระยะทางไกลแต่ก็เห็นทุกคนได้อย่างถนัดตาและเขาก็บ่นพึมพำคนเดียวเบาๆ ว่ายายหนูลูกพ่อทำไมถึงได้น่ารักน่าชังขนาดนี้ล่ะลูก แล้วอีนางกระหรี่นั่นมันหายหัวไปไหน รวมทั้งพ่อของมันด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป ขออภัยในบางเนื้อหาที่ไม่สามารถนำออกมาเผยแพร่ในช่องทางนี้ได้โปรดติดตามอ่านได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังรวมถึงอ่านงานของเราด้วยค่ะ